สำหรับตัวเลข สองแปด หรือ แปดสอง นะครับ ในนี้ข้อมูลที่น่าสนใจก็จะยกขึ้นมาเด่นๆก็คือ หมุนเงินก้อนโตคือเงินที่มันเป็นหลักหลักแสนหลักล้านจำนวนเยอะพลังตัวนี้จะปั่นเงินให้เกิดขึ้นหมุนเงินก้อนโตจับโปรเจกต์ใหญ่คิดแต่เรื่องหาเงิน ในโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเลขคู่สมพลพอเป็นเลขคู่สมพลเนี่ยก็จะมุ่งเรื่องธุรกิจเรื่องการหาเงินหาผลประโยชน์นิสัยของตัวเลขนี้คือเหมาะกับนักลงทุนลงทุนในหุ้นอสังหาก็ได้ผลดีหรือธุรกิจที่มันใหญ่ๆนะครับ
อายุเจ็ดสิบปีป่วยเป็นโรคเบาหวานไตความดันตอนแรกเลยก็น้ำตาลก็ขึ้นเยอะสองร้อยกว่า ไตก็สี่ขั้นสี่กว่าแต่ตอนนี้ลดเหลือสามต้นต้นและน้ำตาลก็เหลือร้อยแค่ร้อยสี่สิบห้าเพราะฉันกิน ภูคาว ก่อนเลยมันก็อ่อนเพลียถ้าน้ำตาลมันสูงมากแล้วก็จะไม่สบายหมอเขาจะให้ กินยาขับปัสสาวะตลอดเราก็ต้องกินทุกวัน แบบถ้าเข้า ห้องน้ำทีก็ เยอะเมื่อก่อนเดินไกลก็ไม่ได้ไม่ค่อยไหวแต่เดี๋ยวนี้ก็เดินได้ ดูแข็งแรงขึ้นนะก่อนนี้ทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยเดินก็เหนื่อยมากเลยแต่ตอนนี้เดินพอไหว เดินไกลก็พอได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยมันจะปวดขาแต่ตอนนี้มันก็ไม่ปวดแล้วตอนนี้ก็เบาลง แล้วเบาหวานก็ลดลงเข้าห้องน้ำก็น้อยขึ้นเมื่อก่อนเข้าทั้งวัน เดินทั้งวันหมอเขาก็จะเตือนว่าคือให้เราลดอาหารได้ไม่ให้กินเค็มอะไรเงี้ย นี่เราก็ทำอย่างนั้นกินจืดด้วยแล้วก็มากิน อาหารเสริมนี่ด้วยหมอก็บอกว่าดีขึ้นไต ป้าก็ลดลงเยอะแล้วหมอก็ว่าดีขึ้นเพราะที่ก่อนไปมัน ไตเยอะมาก ใกล้กับจะต้องล้างเลยเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ลดลงเยอะแล้วความดันเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงแต่ตอนนี้มันก็ลดหมดอะอย่าง ความดันมันก็เหลือแค่ร้อยยี่สิบแปดวันนี้
อืม
ธรรมดาโอ้โหสองร้อย กว่าจะวัดได้นานมาก แต่วันนี้มันแค่ร้อยยี่สิบแปดมันก็ลดหมดทุกอย่างอะ เพราะตอนเนี้ยไม่ได้ไปแล้วเพียงแต่หมอนัดสามเดือนก็ไปก็คือร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ถึงได้พูดได้ว่า ความจริงเนี่ยมันก็พูดได้ง่ายไง
อืม
คือเราก็ไม่ได้แกล้งอ่ะเพราะเราประสบมาทั้งหมดเลยเป็นมานานมาก
นี่ อืม
สามสิบสี่สิบปีแล้วนะเป็นอ่ะให้เก้าสิบเลยค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะ
สำหรับตัวเลขสองแปดหรือแปดสองนะครับในนี้ ข้อมูลที่น่าสนใจก็จะยกขึ้นมาเด่นๆก็คือ หมุนเงินก้อนโตคือเงินที่มันเป็นหลักหลักแสนหลักล้านจำนวนเยอะพลังตัวนี้จะปั่นเงินให้เกิดขึ้น หมุนเงินก้อนโตจากโปรเจกต์ใหญ่คิดแต่เรื่องหาเงิน ในโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเลขคู่สมพลพอเป็นเลขคู่สมพลเนี่ยก็จะมุ่งเรื่องธุรกิจเรื่องการหาเงินหาผลประโยชน์นะครับ นิสัยของตัวเลขนี้คือเหมาะกับนักลงทุนลงทุนในหุ้นอสังหา ก็ได้ผลดีหรือธุรกิจที่มันใหญ่ๆนะครับเหมาะกับเจ้าของธุรกิจมากกว่าลูกจ้าง ทำไมถึงเหมาะกับเจ้าของธุรกิจมากกว่าลูกจ้างเพราะเราเคยเจอหลายๆคนที่ทำงานกินเงินเดือนเป็นลูกจ้างงานประจำเนี่ยทำงานออฟฟิศพอใช้เลขเหล่านี้กลายเป็นว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือใช้เงินเกินตัว มันเป็นพลังของการที่หารายได้ได้หลายทางแล้วก็มาเป็นก้อนใหญ่แต่ก็จะกล้ากินกล้าใช้รสนิยมสูงด้วย โอกาสใหญ่ๆก็มีมันก็ต้องเหมาะกับบารมีของคนบางที เลเวลยังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปใช้ นะครับ อ่ะเรามาดูรีวิวกัน คุณกุ้งก้ามแดงนะครับอันนี้บอกว่า มีเงินเข้าเก็บอยู่เขามีเลขสติปิดท้ายอ่านี่เขาฉลาดคือจะบอกว่าบางคนเขาไม่เข้าใจนะไปเลือกตัวเลขที่มันหาเงินเยอะๆแล้วขาดเลขสติหรือตัวเลขที่รอบคอบการใช้เงินเขาวางตัวเลขดีครับเป็นสามสองแปดเนี่ยเขามีเลขสองแปด สองสี่หกหนึ่งเขาลงท้ายหกหนึ่ง หกหนึ่งนี่คืองกรอบคอบ ผสมกันอย่างเงี้ยเออมันดักทางกัน นะครับอันนี้คนก็บอกว่าเคยใช้เลขแปดสองเงินเข้าดีมากพอเลิกใช้เลขอื่นที่ดีกว่ากับนิ่ง นะครับ โอเคเอาละทีนี้เจอมาหลายคนมีสองแปดสองแปดชีวิตมีปัญหา เอ่อเรื่องชู้สาว ก็มีคนถามว่าเออถ้าใช้แล้วมันจะเจอเรื่องชู้สาวไหมก็มีโอกาส แต่มันไม่ใช่โอกาสแบบโดยตรงครับคือมันเป็นเรื่องของความใจใหญ่ความใจกว้างกล้าลงทุน แล้วเลขแปดเนี่ยมันจะเป็นพลังของการกระตุ้นเรื่องอบายมุข ในเรื่องของความกล้าได้กล้าเสีย ถ้าไม่มีเลขสติหรือตัวตนไม่ใช่คนมีมีธรรมะในใจหนักแน่นก็จะมีปัญหาได้ เราอย่าไปโทษว่าเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับองค์ประกอบคือตัวคนพื้นฐานเดิมเบอร์เดิมนิสัยจริงๆก่อนจะเป็นเลขนี้แล้วในเบอร์ใหม่มีเลขห้ามีเลขสติมีเลขธรรมะช่วย balance พลังงานในส่วนนี้ไหมนะครับเพราะเราเอาการยกแค่นี้คือการตัดมาแค่ส่วนหนึ่งดูเบอร์ถึงจริงดูเจ็ดตัวถึงสรุปนะครับหาได้มากใช้มากออกเยอะทั้งเบอร์เก่าเบอร์ใหม่มี มีเลขสองแปดตลอด confirm ค่ะ อชอบงานใหญ่ๆนะครับเล็กๆไม่ชอบ บางคนก็ไปตีเป็นเลขนู่นนั่นนี่แต่คือผมจะบอกว่าตัวเลขตัวนี้แหละนะครับไม่ต้องผสมตัวอื่นนะฮะมันจะเป็นเลขเงิน เงินเข้าเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านแต่ก็ออกหมดก็อย่างที่บอกครับคนแรกเมื่อกี้เขามีเลขตัวตัวเลขงกตัวเลขสติมามาประกบ บางคนอ่านแล้วบอกอุ้ยคอมเมนต์นี้บอกว่ามีทั้งดีและไม่ดีจะใช้แล้วดีไหมคะ คือที่คุณเลือกมาดีแล้วนะเพราะว่าแปด สอง สาม เก้า หก หนึ่ง ห้านี่มันดีแล้วนะ เพราะตัวเลขงกตัวเลขการประหยัดเงินมาชนอยู่ท้ายนะครับการหาทรัพย์ก็จะไม่รั่วก็จะมีมีหาแล้วรู้จักเก็บรู้จักจัดสรร การ balance ตัวเลขเนี่ย เทคนิคในการผสมผสานตัวเลขเรียงยังไงร้อยเรียงยังไงเนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้งมากต้องจับเจ็ดตัวมาคุยแล้วเจ็ดตัวมาคุย ขยับไปแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลย นะครับอันนี้ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับใช้ประสบการณ์ครับ จะฟังสรุปแค่นี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยมันไม่มีหรอก นอกจากคุณจะ เก็บเยอะๆถึงทำได้นะครับโอเค ก็เป็นเลขหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องการเงินการลงทุนอสังหา ธุรกิจที่เป็นสีเทาปล่อยเงินกู้พวกนี้ก็จะคือพลังที่มันใช้ได้นะครับแต่อย่าลืมทำความดีด้วยเพราะว่าพลังงานที่คุณได้มาคุณต้องจ่ายไปกับคือเป็นในสังคมด้วยนะครับเอาละเลขพลิกชีวิตครับ